สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อีกหนึ่งหน้างานนะครับ บ้านของคุณปุ้ยนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่อีกแล้วนะครับไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ขอบคุณที่ไว้วางใจที่ใช้ทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนโครงหลังคานะครับ เป็นโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กทาสีดำนะครับ แล้วก็ก่ออิฐมวลเบาอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เททับหลังตามช่องหน้าต่างช่องประตู แล้วก็ทับหลัง ตรงกลางของผนังตัวบ้านนะเพื่อความแข็งแรงนะครับ เราไปชมความคืบหน้าภายในกันนะครับ เฉลียงก็เป็นเฉลียงยาวเลยนะครับ ยาวเท่ากับความกว้างของหน้าบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังเททับหลังเทเสาเอ็นตามช่องหน้าต่างนะครับ ตามประตูอยู่นะครับ แล้วก็ก่ออิฐมวลเบานะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นห้องโถงซ้ายขวาเป็นห้องนอนนะครับ โครงหลังคาก็ทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ มีอยู่ 2 ทีมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโถงกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงกลางเป็นห้องโถงนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นห้องนอนใหญ่ ตรงนี้เป็นห้อง master bedroom ห้องใหญ่ครับ4เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ นี่ครับ ได้หน้าต่างช่องแสง 2 ด้านนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้องเลยครับเมตร50คูณ3นะครับ รายละเอียด detail เหมือนกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องต่อเติมนะครับ ตามแบบแปลนเดิมไม่มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็ต่อเติมเป็นผนังเป็นห้องด้านหลังนะครับ วันนี้ก็ฝากหลังนี้ไว้อีกหนึ่งหน้างานนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ